ไหน
ไม่เอาไม่เอา
ทำอะไรกันอ่ะ
ไข่มุกอันดามัน
ทำอะไรกันอ่ะทำอะไรกันทำอะไรกันอ่ะพอ
พอสอนท่าเดินยังไม่สอนท่าเดินนี่ยังพอ
นึกว่าใส่สร้อยอะไรมา
ไม่ได้นะ
สายต้อนรับ
ป๋ามาพี่ตกใจป๋าแล้วป๋าดูไข่มุกอันดามันคืนนี้ไม่ต้องนอนเลย
อันมาแล้วค่ะ
เพราะว่าเลี้ยวไม่ได้อ่ะ เขาจะไปเอาวิวกระจกให้น้อง
เอาตรงนู้นก็รอ
เขาจะเอาวิวกระจกให้น้องก่อนหล่อๆ
อ๋อ
กอด
แวบ
คือต้องปิดกระดุมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
วันนี้ใส่ชุดนี้ทำชุดประดาวให้พี่ได้แล้วดิ
นั่น
เต็มตัวเต็มตัว
เฮ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
นั่น
เงา
โทรไปหา อะไรนะ เฮ้ยหล่อ
เดี๋ยวไปตีต้นเดือน
ไปน้ำปลาเข้า น้ำปลาทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ครับ
กำลังดึง
มั่นเหรอ
แล้ว
เฮ้ยสวยสวย
ตั้งนี้ โอเค
ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
4 5 4 5 4 5 5 5 นี่ไง วิวจะเอาวิวกระจกหรือจะเอาวิวนู้น แล้วแต่ มาน้อง
ทิศ ทิศ
คิดมานานแล้วนะ
พีทมองพี่สิจ๊ะ
ถ่ายรูปที่ถ่าย นี่จะบวชชีเมื่อไหร่ บวชชีบวชชี ถ้าเธอบอกว่าเธอจะไม่มีแฟนเธอก็ต้องไปบวชชีแหละต่อยิ้ม
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวไป
มาหาอะไร มาหาบอกขึ้นมาหาเมื่อไหร่
ขึ้นมาหาเมื่อไหร่
มาหาเขายืนอยู่ตรงนี้คนเล่นมาหา
เดี๋ยวนี่ใหม่ไปบวชใหม่
เออเนี่ยเขาเหมือนมาด้วยกัน ชุดอ่ะ
ไปนู้นไปห้องไปลูกไปห้องนู้น ใช่
อุ้ย
หน้ามืด ไปยืนนู่นลูก
ขอบคุณครับ
ไปยืน
ใครร้อง
สวยไหม ใส่แม่ฝาก
เฮ้ยหรอ
วันนี้อันแต่งหน้าใครแล้วอยากร้องเพลงอะไรร้องเลย ตามนั้นเลย
แล้วถอยเท้ามาข้างหน้า โอเคเออเลิศ สแตนดี้ตัวใหม่
พี่ก็ขอรูปเขาจะชัดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความในใจ พี่ขอร้อนในค่ะ
ร้อนในแล้ว
เอาลิ้นออกมาด้วย
ไอ้คาลูกเมื่อกี้น่ารัก ใส่เอาย่างมาอยากได้เหมือนที่ถ่ายคริสต์มาสอ่ะ
เอาลิ้นออกมา กัดปากเอา กัดปากอ่ะเออ
ตาด้วย ตาด้วย
นั่น
กรี๊ดอยู่คนเดียว ไม่และนั่งได้ไหมครับ
แม่ลุกแย่ง พี่ตากล้องแล้ว
คนเชียร์เยอะมาก
ก่อนนะ มี
เฮ้ย มองคนไหนครับ
อันเสียงตา ไม่ใช่ละ ไม่เสียงตาทางนี้เสียงตา
เสียง
เสียงตาทำยังไงอ่ะ เสียงตาหน่อยอ่ะ
ตาเล็กตาน้อยไง
อ๋อคล้ายๆตาเจ้าชู้เงี้ยเหรอ
อันนั้นง่วง
ไปมาหน้านี้หลับเลย
หลับเลย
ขอหน้าแบบเจ้าชู้หน่อยค่ะ
ต้องน่าจะชู้ทำไม่เป็น ไอ้กีตาข้างนึงก็ได้
เออ
เทแล้วเทแล้ว
เออเท่เท่ เออนั่นแหละ
ยืดดิข้างหนึ่งยืด
เออ เมื่อกี้มันแอบอะไร
มันสนุกตรงนี้เนาะ
เอ็นหัวไปเลย
แล้วลูก
ร้องเพลงยังไม่เหนื่อยเท่านี้ ถ่ายรูปคู่เลยค่ะเดี๋ยวจะได้เข้ากัน น้ำปลาจ๋า น้ำปลาก่อน
ไปแล้ว400 รูป
โทษนะคะ
น่ารัก
ต่อเอามา
พี่อุ้มจะเข้าก่อน
มามามา เดี๋ยวซื้อมาซ้ำวันนี้ก็มีซ้ำมาลูกมา
มาลูก
นี่มาอยู่นี่อยู่หน้าแม่
เอ๊ะ
เข้าเลยจ้ะพอจ้ะเชิญค่ะ
แม่เหรอป่าแม่ก่อนนะก่อนเลยค่ะก่อนเลยค่ะ หนูก็เป็น FC วาง
ต้องนี้ก่อนต้องนี้หนึ่งสองสาม
ไม่มีใครบอกเลย บอกเอง
แม่พรเข้าเลยแม่พรเข้าเลย
เราไม่แต่งชุดไทยนะ
กล้องพี่วีค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยจ้า ป้า พอเรียกป้านกให้หนูที เราจะถ่ายแอดมิน
เรียบร้อยจ้า แอดมินเขาไม่ใช่เรา
แอดมินเธอด้วย
เออเห็นไหม
แอดมินเธอ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ให้
ให้เขาถ่ายก่อน
หน่วยนาฏหน่วยนาฏ
พี่แหม่มเอา power bank มานี่เลย ถือไว้ทำไมถึง เอาไปถ่าย โอ๊ยแม่ น้องไอ้มาใครอะลูก อ่ะแล้วไป จะเห็นเดิน
ฝั่งนั้นก่อน
ทิ้งบนโต๊ะเลยเหรอ
ไหน ไหน ดูด้วยนะ
หนู
ยืนเลย
ไม่ ติดข้างหลังเลย
ยืนเลยยืนได้ ไม่เป็นไร ดูด้วยนะ
เออ
เอาวางกล้องมาแล้วมืออ่ะ เอามาเข้าแม่เข้า ย่าวันดีย่าวันดีมาถ่ายรูปกับน้อง
ขอบคุณค่ะ
มาเร็วมาเร็วมานี่มานี่ก่อนมาถ่ายรูปก่อน
น้ำปลาจ๋าถือให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวให้ย่าวันดีถ่ายไปถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งทิ้งอารมณ์ไปก่อนทิ้งอารมณ์ไปก่อน
ไอ้
ใครไปถ่ายรูป ไป
ไปแม่
ไปทำยากเข้า อย่าต้องให้ใครว่าไป
ว่าย่ามาไล่ย่าได้ยังไง
ใครไล่ย่า ใคร ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนานๆจะมาสักทีโดนอะไรคะ
ย่าจ๋ามองกล้องจ้ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มสวย
พี่เอ๋ไปพี่เอ๋ มาหาหนู
ใครไล่ละแม่
ใครไล่ย่า
โบเหรอ
มาดิ
ร้อนกลัวหลับจบ
ใคร
เป็นเบาเหรอ
เปล่า
หนึ่ง สอง
โอ้ยดูท่าดูท่า
ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ ป้านงอยู่ไหนนี่อยู่นี่จอมาพี่ดำมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้
นี่ถ่ายยัง
นี่ถ่ายยัง
เดี๋ยวไม่เป็นไร
หนึ่งสองสาม
ใส่กระเป๋าไว้ดิ มาปาอย่าพึ่งเดี๋ยวเราถ่าย
เดี๋ยวพี่ไปก่อนดิ
เราไปถ่ายพี่วิโอ้ยขอโทษ
ไอ้ดู แป๊บนึง
โอเค
อาพี่ติ๊กเข้าก่อนเลยคนเดียว เร็วๆเข้าก่อนเลยเดี๋ยวหนูจะถ่ายแอดมินหนูจะเข้าข้างในนะ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
มา แม่มา ทำท่าเรียบๆไปแล้ว
โอเคครับได้แล้ว
สวยๆเราสวยๆ
หนึ่ง
สวยที่สุดในโลกเนี่ย
ไม่
ไม่
ถ่ายรวม
ถ่ายรวมเลยยืนเลยตรงนั้น
โอ้ย
องค์เข้า
ให้คุกเข่าไหมต่อคุกเข่าดีกว่าไหม
อย่างเราเหรอ
ใช่
ปากแย่เลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มา
ต่อนะปะใครอ่ะ
มันจะหักไหมเนี่ย
มาใครจะถ่ายเข้ามาเลย
เข้ามาเลยค่ะ
หนึ่ง สองสาม แม่ครับกล้องนี้นะครับ แม่ครับกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เอาตรงนี้ หนึ่งสอง
โอ้โหโอ้โห พี่มาพี่มา มาเร็ว มา มาให้ต่อถ่าย
มา พ่อตายพ่อตาย
มา พี่ตุ้มมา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 ไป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 
ฝากหน่อยค่ะ เอาต่อยังไงอะ ไปไปมามา
พี่ตุ้มครับขยับ ซ้ายหน่อยได้ไหมครับ
น้ำตา
หนึ่งสองสาม ครับผมโอเคครับ
กล้องนู้นกล้องนู้น
หนึ่งสองสาม
เออ
บอกน้องให้จบเพลงนี้ก่อนนะ
ส่งมา แว